สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้ตู้ที่เราสั่งก็มาแล้วค่ะ พ่อบ้านกำลังประกอบค่ะ ได้ครึ่งท่อนค่ะ มันจะเป็นสองส่วนค่ะ น่าจะประมาณนั้น สองส่วนค่ะ ตั้งขึ้นก็จะได้สองตู้สองตัวค่ะ แล้วก็ใส่บานเลื่อนค่ะ เราจะเอาเข้าตรงนี้ค่ะ ข้างตู้เย็นค่ะ แกะของอะไรออกทั้งหมดแล้วค่ะ เราจะใส่ตู้เข้าไปค่ะ จะได้ไม่มีของวางเกะกะ ตรงนี้ค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ได้ตู้เก็บของแล้ว ประกอบก็ไม่ยากค่ะ เขามีแบบแผนมาให้ประกอบอยู่แล้ว อันนี้ประกอบใส่หลังค่ะ แผ่นหลัง พนักงานช่วยอยากช่วยค่ะ แม็กซี่ อยากมีส่วนร่วมทุกสิ่งทุกอย่างฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดี ทีให้คนทำงานค่ะ จะ4 ทุ่มแล้วยังดื่มชาอยู่เลย ถ้าไม่ชาก็กาแฟค่ะพ่อบ้านบ้านนี้
Over than that. Watch the light.
ได้ไปหนึ่งตู้แล้วค่ะ เข้ามาแล้วหนึ่งช่วงเหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ มาเป็นสองช่วงค่ะ อีกช่วงหนึ่งก็ใส่ ไม่เต็มค่ะ เหลือนิดนึง เพราะว่ามันมีขนาดเท่านี้ค่ะ เราไม่ได้ประกอบ เราไม่ได้บิวเองก็เลยได้ขนาด ไม่พอดีกับที่เราช่วงว่างที่เรามีค่ะ จะเล็กกว่าช่องว่างนิดนึง มีช่องเหลือไว้นิดนึง เท่ากับเส้นสีขาวตรงนั้นค่ะ ขอบบัวค่ะ ถึงแค่นั้นค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ว่างนิดนึง ก็ไม่เป็นไร ไม่ปล่อยให้ว่างอย่างนั้นเลยค่ะ ดีละ <laughs> ไม่ต้องเอาอะไรมาใส่แล้ว นี่คือดอกไม้ในสวนค่ะ เก็บมาไหว้พระค่ะ ดอกไม้ในสวนแม่พาเต็มเลย เยอะมาก เยอะมากจนแบบฝนตกทุกวันเลยค่ะ น้ำเขาดีมากเขาเลยสูงไว สูงแล้วดอกเขาเยอะเขาล้มค่ะแม่พาก็เลยตัดออกวันนี้ ตัดออกไปหลายกิ่งเลยค่ะเขาล้มนอนลงกับพื้นเลย เพราะว่าเขาหนักค่ะ ดอกเขาใหญ่ ดอกเขาใหญ่แล้วฝนตกทุกวันแล้วดอกเขาอุ้มน้ำอุ้มน้ำแล้วหนักค่ะ ต้นเขานอนลงไปกับพื้นนะคะต้องตัดออกเสียดายมากๆเลยค่ะ Good.
Cheers.
Cheese. Santa Claus coming because nearly Christmas. Look, white beard.
Ho, ho, ho.
<laughs> ไว้หนวดขาวยาวเป็น Santa Claus because Christmas coming. แต่ตำร่วงเขาจะให้นอนนอกบ้านค่ะ
Scissors just here.
Oh, that's my boy scissors. My
Hair trimming scissors for the mutts.
Yeah. บอกทำหายทำร่วงให้นอนนอกบ้านปัดโธ่เป็นลูกมือนิดๆหน่อยๆค่ะทำอะไรถ้าได้ทำด้วยกันแล้วมันมีความสุขค่ะทำคนเดียวมันก็จะเหงาๆมันก็จะรู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวเดียวดายค่ะ <laughs> พาเลิกงานมากินข้าว ลูกสาวทำกุ้งถังค่ะวันนี้ วันนี้มีลูกสาวทำกุ้งถังให้กินค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ วันนี้เราไปทำงานร้านเดียวกันค่ะ เพราะว่าเจ้าของร้านก็เป็นพี่น้องกันค่ะ ถ้างานยุ่งมากๆเขาก็จะส่งไปช่วยกันค่ะ วันนี้ลูกสาวแม่พาก็เลยไปทำงานกับแม่พาค่ะทำงานด้วยกัน พอเลิกงานสามีไปรับค่ะ วันไหนที่เขาหยุดเขาจะไม่ให้เราขับไปทำงานเองเขาจะไปรับค่ะ อยากไปรับไปส่งอยากมีส่วนร่วมนิดๆหน่อยๆค่ะ เราเลิกงานเสร็จเราก็เข้าซื้อของเลยค่ะ มาถึงบ้านลูกสาวเขาก็ทำปุ๊บปั๊บทำเรียบร้อยกินข้าวแต่หัววันค่ะวันนี้พอกินข้าวเสร็จแม่พานั่งสักพักนึงงีบเลยค่ะหลับไปเลยค่ะ เพราะว่าเหนื่อยค่ะทำงานทั้งวันทำงานทั้งวันลูกค้าก็เยอะค่ะ งานยุ่งมาก เลยพอเลิกงานหมดแรงค่ะ กินข้าวอิ่มหนังท้องตึงหนังตาหย่อนค่ะ นอน <laughs> จนสามีปลุกค่ะ ให้มาช่วยจับค่ะ ช่วยจับตู้ก็เลยตื่นค่ะพอตื่นมาก็หาของกินนี่ค่ะแม่พาได้มะม่วงมันค่ะมะม่วงมันเพื่อนให้มาค่ะ เพื่อนคนเวียดนามให้มาค่ะ ให้มา2-3 วันแล้วค่ะ ตอนนี้เขากำลังเหลืองค่ะ หวานแล้วค่ะ <laughs> ปลุกขึ้นมาแล้วมีของกินค่ะ หาของกิน <laughs> ช่วยงานเขา ช่วยงาน10 บาท กินไป20 บาท อร่อยมากเลยค่ะ มะม่วงเขียวเสวยค่ะ เหลืองแล้วค่ะหวาน ปลุกขึ้นมากินอีกแล้ว อาชีพหลักค่ะ <laughs> อาชีพหลักในชีวิตนี้คือการกินค่ะ I love fruit more than sweet biscuit or snack. Fruit is my favorite. Any fruit can eat. But my stomach doesn't work very well. Doctor say I have too much fiber. <laughs> Too much fiber. Not drink much water. <laughs> แซ่บหลายค่ะ มะม่วงมัน มะม่วงมันที่เริ่มจะสุกกำลังหามค่ะ หวานกรอบหมด ได้เมนูใหม่ค่ะทุกคน <laughs> นี่เป็นนักกินไปแข่งกินได้เลยค่ะองุ่นไร้เม็ดค่ะ กรอบมากเลยค่ะ กินต่อได้อีก <laughs> เป็นข้าวเป็นกับข้าวเนี่ย ถ้าอิ่มคือแน่นจุกกินไม่ลงแล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นผลไม้เนี่ย แน่นยังไงก็กินลงค่ะ องุ่นไร้เม็ดค่ะ หวานกรอบค่ะ
Put the pins in. Now the heck of these.
Yeah. He will help you a lot.
Oh yeah.
You're such a good boy. You beside parent all the time. You beside parent all the time. Look at you. อะจ้ะโอ้โหโอ้ยสิตรงนั้นแหละ
<laughs>
มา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 ทีนี้นั่งตักครับ ง่ายๆค่ะ แค่ประกอบเข้า ขันน็อตเข้า สองตู้คู่แล้วค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว แค่ใส่ shelf ใส่ชั้นเข้าไป แล้วก็ใส่ประตูค่ะ เป็นประตูสไลด์ค่ะ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ครึ่งทางแล้วค่ะ ใส่ shelf แล้วก็ใส่ประตู แค่นี้ก็สำเร็จค่ะ เราสามารถขนของเข้าไปเก็บได้เรียบร้อยค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะทุกคน เกือบจะ5 ทุ่มแล้วค่ะ 4 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ เอาไว้ต่อพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ทำได้ครึ่งทางแล้วค่ะ ไม่ไกลแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ See you next video, everyone. Thank you for watching. Bye bye.